สวัสดีครับคุณผู้ชมพบผมเลยนะครับกับนายแมนโฟโต้ที่จะมาพูดคุยเรื่องราวต่างๆที่เกี่ยวข้องกับวง BNK48 แล้วก็วง CGM48 เช่นเคยนะครับ สำหรับวันนี้ผมใส่เสื้อตัวนี้อยู่นะครับเป็นเสื้อสีแดงขาวของทีม แอตเลติโกมาดริดเมื่อฤดูกาลที่แล้วนะครับซึ่งเสื้อ ตัวนี้เนี่ยเอามาใส่เพราะว่าจะพูดถึงน้องที่ผมจะพูดถึงในวันนี้แหละเพราะว่า น้องคนนี้เขาตอนแรกเขาออกตัวมากเลยว่าเขาเชียร์ทีมนี้นะครับเพราะว่าฉายาคือทีมตราหมีนะครับน้องดูนะเด็กๆก็เลย บอกว่าจำทีมนี้ได้นะครับผมก็เลยอุปโลกว่าน้องน่าจะเชียร์ทีมนี้แต่จริงๆแล้วน้องเชียร์ทีมลิเวอร์พูลนะครับ เพราะฉะนั้นพูดมาสักขนาดนี้ มาดูหลังเสื้อก่อนแล้วกัน ก็เป็นใครไปไม่ได้เลยนะครับนอกจากน้องโยเกิร์ตนพดาเลิศวิริยพร สมาชิกรุ่นที่3ของวง BNK48 และน้องก็อยู่ในฐานะ คามิโอชิ ทางฝั่งวงม่วงคนปัจจุบันของผมด้วยนะครับก็ต้องบอกว่า มีความสุขมากๆครับเมื่อวานนี้ จริงๆก็ต้องบอกว่ามีความสุขมา3วันแล้วนะครับแต่ว่าเมื่อวานนี้นี่ต้องบอกว่าพีคสุดจริงๆนะครับเพราะว่า สิ่งที่ผมว่าใครที่เอ็นดูน้องโยเกิร์ตใครที่รักน้องโยเกิร์ต เนี่ยน่าจะรอคอยมานานแล้วอย่างน้อยก็6ปีเต็มแล้วใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นมันสิ้นสุดแล้วครับในที่สุดสิ่งที่พวกเรารอคอยก็ได้สมหวังจนได้นะครับเมื่อน้องโยเกิร์ต สามารถ ก้าวขึ้นมาเป็นเซนเตอร์ เพลงหลักของวงได้ในที่สุดจากการประกาศเมื่อวานนี้กับเพลง Ponytail นะครับก็โอ้โหต้องบอกว่าณช่วงเวลาที่ <coughs> มี VTR ประกาศขึ้นมาผมก็ลุ้นนะว่าแบบ มันจะมีชื่อน้องไหมวะคือ ต้องพูดตรงๆแหละว่าไอ้เรื่องติดเซมอ่ะค่อนข้างมั่นใจอยู่แล้วว่าน้องน่าจะติด นะครับผลงานดีซะขนาดนั้น ไม่ติดก็แย่แล้วนะครับแต่ว่าผมก็ลุ้นอยู่ตลอดไงว่าแบบ มัน จะมีชื่อน้องเป็นเซนเตอร์ไหมลุ้นมาตั้งแต่ ไหนแต่ไรแล้วกันนะครับ แล้วก็สุดท้ายก็ จนได้นะครับในที่สุดน้องโยเกิร์ตก็ได้รับการประกาศชื่อให้เป็นเซนเตอร์เพลงหลักของวง คนล่าสุดจนได้เป็นเซนเตอร์คู่กันนะครับแต่ว่าตอนนี้เป็นตอนของน้องโยเกิร์ตนะผมก็จะเน้นที่น้องโยเกิร์ตเป็นพิเศษนะครับก็ต้องบอกว่าพอหน้าโยเกิร์ตลอยมาอยู่บนจอเนี่ยผมแบบกรี๊ดเฮดังลั่นเลยตอนนั้นสติแตกเรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็ แบบดีใจมากอะแล้วก็ คนที่นั่งข้างๆกันก็แฟนคลับวงเหมือนกันก็เลยแบบคุยเฮฮากันสนุกสนานกันนะครับมีความสุข มากๆจริงๆแล้วก็ <laughs> เนี่ยตอนนี้ยังเรียบรวมเรียงคำพูดไม่ถูกเลยว่าจะพูดอะไรต่อนะครับก็ ต้องบอกว่า ยินดีกับน้องโยเกิร์ตด้วยนะแล้วก็ต้องบอกว่าโอ้ยดีใจมากๆจริงๆดีใจมากๆวันนั้นนี่แบบ เดินทางกลับบ้านยังมีความสุขมากๆนะครับแล้วก็พอ <coughs> หลังจากกลับบ้านเสร็จถึงบ้านแล้วเนี่ยสักพักหนึ่งน้องโยเกิร์ตก็มาไลฟ์นะครับก็เข้าใจว่าน้องโยเกิร์ตก็ เพิ่งเดินทางกลับถึงหอนั่นแหละแล้วก็คุณแม่มารอรับข้างล่างน้องก็เลยแบบ อาจจะมีเวลาพูดคุยได้ไม่เยอะนะครับแต่น้องก็ ยังไงก็ต้องมาไลฟ์นะครับแล้วน้องก็พูดมาประโยคนึงผมประทับใจมากๆเลยน้องบอกว่า น้องดีใจ ที่ได้เห็นทุกคนดีใจกันดีใจมากกว่าที่ตัวเองได้เป็น center สิเพราะว่าแบบน้อง ก็ต่อสัญญามาส่วนหนึ่งอะน้องอยากเป็น center แน่ๆแต่น้องก็บอกว่าน้องอยากให้แฟนคลับของน้องภูมิใจในตัวน้องมากที่สุดและในที่สุดน้องทำได้แล้วน้องบอกว่าดีใจที่ได้เห็นทุกคนดีใจนะครับก็ เห็นไปได้ฟังประโยคนี้แล้วรู้สึกแบบ ผม เชียร์คนไม่ผิดคนจริงๆเนาะแบบน้องเป็นเด็กที่ คิดถึงจิตใจคนอื่น นอกเหนือจากตัวเองเยอะจริงๆเป็นเด็กที่แบบเก็บรายละเอียดทุกอย่าง ไว้กับตัวเองได้เยอะมากๆนะผมรู้สึกว่าเขาใส่ใจคนรอบข้างดีต้องชื่นชม ครอบครัวของน้องที่สอนน้องมาดีมากๆแล้วก็ทำให้แบบเป็นเหตุผลหลักเลยที่ผมเอ็นดูน้องมากๆในทุกวันนี้ที่แบบมันนอกเหนือจากเรื่องของรูปร่างหน้าตาเรื่องของความสามารถหรืออะไรก็แล้วแต่ก็คือเรื่องของ จิตใจน้องนี่แหละนะครับแล้วก็ ในเรื่องของความที่แบบน้อง คิดถึงคนอื่นเนี่ยก็ไม่ใช่แค่เหตุการณ์นี้เหตุการณ์เดียวนะครับก่อนหน้านี้ก็ เนี่ยผมอาจจะเจอเหตุการณ์อะไรว้าวๆแบบนี้บ่อยนะครับอย่างตอนไป จับมือกับน้องโย ครั้งหนึ่งเนี่ยซึ่งตอนนั้นเนี่ย ผลของเพลงแกรดของรุ่น1 CGM ยังไม่ออกแล้วก็ เขาเข้าไปเนี่ยน้องโยก็บอกว่า น้องโยจะทราบอยู่แล้วว่าผมชอบพี่ปิง น้องปิงก็คือพี่ปิงของน้องโยนะครับน้องโยบอกว่านี่เดี๋ยวมีข่าวดีเกี่ยวกับพี่ปิงนะแต่หนูยังบอกไม่ได้ว่าคืออะไรนะครับซึ่ง นะตอนนั้นผมก็แบบค่อนข้างจิ้นไปไกลแล้ว center เพลงแก๊สรุ่นหรือเปล่าหรืออะไรยังไง นะครับสุดท้ายก็จริงๆนะครับแต่ว่าตอนนั้นน้องโยยังบอกไม่ได้ว่าอะไรแต่เขาก็รู้สึกว่าอยากจะบอกอะไรสักอย่างให้กับผมให้ผมรู้สึกแบบ รู้สึกดีรู้สึกมีความสุขอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็รู้สึกเนี่ยเขาเห็น เห็นความสำคัญของคนรอบข้างมากๆจริงๆเขาใส่ใจความรู้สึกของคนรอบข้างมากๆนะครับแล้วก็ มาเรื่องอีกหนึ่งเรื่องก็ ตอนที่ ผมไป หาน้องจากกิจกรรมวันนั้นน่าจะฮาโลวีน นะครับแล้วก็คุยกับน้องอีกก็แบบ น้อง มีช่วงหนึ่งที่แบบเอ้ยผมเขียนถึงน้องโยบ่อยไง <laughs> น้องโยก็บอกว่าพี่อ้ำเขียนอย่างหนึ่งพี่ปิงบ้างก็ได้นะอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวพี่ปิงน้อยใจอะไรเงี้ยผมรู้สึกว่า ได้ยินประโยคนี้แล้วรู้สึกดีจังอ่ะเหมือนน้องเขาก็ไม่ได้ยึดผมไว้อยู่กับตัวตลอดเวลาเลยเขาก็ มองภาพรวมใหญ่ก็ว่าเอ้ยผม ชื่นชอบพี่ปิงมาก่อนหรืออะไรยังไงก็แบบอยากให้แบ่งเฉลี่ยให้ทั่วถึงหรืออะไรอย่างเงี้ยผมก็รู้สึกแบบเนี่ยเด็กคนนี้เขาใส่ใจความรู้สึกของคนรอบข้างจริงๆนะไม่ใช่แค่ผมเนี่ยเขาก็ใส่ใจความรู้สึกของพี่ปิงว่าแบบเฮ้ยผมไม่ได้เขียนถึงพี่ปิงบ่อยเหมือนเดิมอะไรเงี้ยอยากให้ไปเขียนอะไรเงี้ยผมรู้สึกว่า เป็นเรื่องที่ดีมากๆสำหรับน้องโยเกิร์ตนะครับเอ็นดูมากๆจริงๆแล้วก็ เนี่ยอย่างรอบนี้เนี่ย น้องก็ พูด คือน้องได้เป็น center แล้วน้องไม่ได้พูดถึงความรู้สึกของตัวเองเพียงอย่างเดียวถ้าใครดูไลฟ์ก็จะเห็นว่าน้องพูดถึงแพนเค้กที่เป็น center ร่วมกันด้วยว่า ดีใจมากๆที่ได้มายืนคู่กันในเพลงนี้ไม่ได้แบบ รู้สึก ไม่ดีหรืออะไรยังไงที่ได้เป็นแค่ center ร่วมอะไรอย่างเงี้ยนะน้องก็รู้สึกยินดีที่แบบได้เป็น center คู่กับแพนเค้กน้องที่สนิทกันในรุ่นมากที่สุดนะตอนนี้ที่เหลืออยู่ใช่ไหมครับ แล้วก็ นอกจากนั้นแล้วนะครับก็ สิ่งที่ผมชื่นชมแล้วก็เอ็นดูน้องโยเกิร์ตจากร้านนี้อีกเป็นพิเศษจริงๆก็มานานและน้องมีนิสัยแบบนี้มาตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้วก็คือน้องไม่ได้อยากที่จะหยุดตัวเองไว้เพียงเท่านี้น้องอยากที่จะพัฒนาตัวเองมา เสมอนะครับตั้งแต่เข้าวงใหม่ๆตอนนั้นถ้าจำกันได้น้อง ยังไม่ได้โดดเด่นอะไรเลยความสามารถก็อาจจะยังไม่ได้เยอะมากแล้วก็ น้องก็ให้สัญญาความสัญญากับทุกคนว่าหนูจะเป็นนิวโยเกิร์ตให้ได้ใช่ไหมครับถ้าใครจำดูเซนไปจำกันได้ แล้วก็เนี่ยน้องก็พัฒนาตัวเองขึ้นมาเรื่อยๆเรื่อยๆจนความสามารถด้านร้องด้านเต้น MC หรืออะไรทุกอย่างเนี่ยแบบครบเครื่องหมดเลยแล้วก็จนได้สามารถได้เป็น center เพลงหลักของวงจนได้นะครับแล้วก็ นอกเหนือจากนั้นเนี่ย น้องก็ไม่ได้หยุดเพียงแค่เท่านี้นะในไลฟ์นี้น้องก็บอกว่าเอ้ยน้องก็ยังอยากเป็น center แบบ เดี่ยวๆดู อีกเหมือนกันหลายเพลงที่น้องหวังไว้อย่าง Everyday Kakusha ที่น้องอยากได้มากๆก็ยังไม่ได้ออกใช่ไหมน้องก็ยังอยากได้เป็น center เพลงนี้อยู่ดีแต่ว่าได้ Ponytail มาน้องก็ไม่เกี่ยงแต่ว่าน้องก็ยังอยากได้เป็น center แบบเดี่ยวๆเหมือนกันนะครับผมก็เลยรู้สึกว่าก็บอกพิมพ์บอกน้องไปแหละว่า ขอให้ได้ เป็น center คาคุชะด้วย Everyday คาคุชะด้วยหรือก็ รวมถึง Flying Get ด้วยขอให้ได้ไปทั้งหมดเลยนะครับ เพราะว่า ในคอน ABC เมื่อวันศุกร์น้องก็ทำผลงานได้ดีมากๆนะครับ เดี๋ยวรายละเอียด ตรง คอน ABC เดี๋ยวค่อยไปว่ากันอีกที รวมถึง เพลง Celebration ด้วยนะครับ รอน้องมา แถลงไขกันอีกนิดนึง แล้วเดี๋ยวผมค่อยมา ทำคลิป เขียนบทความพูดถึงในส่วน2เรื่องนั้นกันอีกที อันนี้เอาแบบน้ำจิ้มก่อนเรื่องเกี่ยวกับสิ่งที่ ดีใจที่สุดนะตอนนี้ก่อนก็คือน้องได้เป็นเซนเตอร์ เพลงหลักของวงเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ ขอแสดงความยินดี กับน้องโยมากๆ พี่ดีใจมากๆจริงๆดีใจมากๆ ถ้าหนูบอกว่าหนูดีใจที่ได้เห็นพวกพี่ดีใจ พี่ก็ดีใจที่ได้เห็นหนูยิ้มอย่างสดใสมีความสุขที่ความหวังของหนูมันสมหวังแล้วสักทีนะครับ ก็ เอ็นดูน้องโยมากๆ แล้วก็ เชียร์กันต่อไป หวังว่า หนูจะได้โอกาสดีๆต่อไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆอย่างแน่นอน พี่มั่นใจอย่างนั้นนะจ๊ะ สำหรับวันนี้ก็ขออนุญาตลาไปก่อน พบกันใหม่ตอนหน้า สวัสดีครับ